สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าว วันนี้อยู่กับเจน่าเจน่าเลนพาเมลี่ค่ะ เริ่มต้นที่ข่าวแรกนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว zoo หรือไปสวนสัตว์กันค่ะ แต่เป็นสวนสัตว์ขนาดย่อมในเมืองกรุงนะคะ ที่นี่ค่ะเขารวบรวมสัตว์หายากไว้หลายชนิดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าสถานที่จะไม่ได้มีขนาดใหญ่ แต่ก็มีสัตว์หลายสิบชนิดเลยล่ะค่ะสำหรับคนที่รักสัตว์หรือเด็กๆนะคะ จะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ยหาดูในสวนสัตว์ทั่วไปไม่ได้อย่างแน่นอน ว่าแล้วเราไปกันเลยค่ะ ที่เขตตลิ่งชัน
เพราะความรักและความชื่นชอบสัตว์ Exotic ทำให้พี่กิตติพงษ์จารุธานินปรับเปลี่ยนพื้นที่ข้างบ้านกว่า หนึ่งร้อย ตารางวา มาเลี้ยงสัตว์ภายใต้ชื่อ Home Zoo ที่แขวงบางระมาดเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร จุดเริ่มต้นการเลี้ยงสัตว์ Exotic หรือสัตว์ชนิดพิเศษ เริ่มจากการทำงานเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาสวยงามส่งออกค่ะ จึงเริ่มหันมาสนใจสัตว์แนว Exotic โดยเลี้ยงสัตว์แนวนี้มาเกือบ ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ สัตว์ของที่นี่มี สามสิบถึงสี่สิบ ชนิด ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศที่เราไม่ค่อยคุ้นตา และมีจำนวนมากเป็นพิเศษก็คือเต่าค่ะ มีทั้งเต่ากาลาปากอส เต่าเสือดาวจากแอฟริกา เต่ารัศมีดาราจากแอฟริกาค่ะ นอกจากนี้ในคอกนี้ก็ยังมีมาล่า ตัวคล้ายกระต่าย มีหูขนาดใหญ่ ซึ่งมาจากอเมริกาใต้ค่ะ ส่วนเจ้านกเลียตัวนี้ก็เป็นนกกระจอกเทศพันธุ์แคระค่ะ จะตัวเล็กกว่านกกระจอกเทศทั่วไปถึงสามเท่า มีนิสัยเชื่องไม่ดุร้ายค่ะ
นี่เรียกว่าตัวอะไรคะพี่
นี่เขาเรียกหนูยักษ์คาปิบาร่าครับ ไอ้นี่เป็นหนูที่ใหญ่ที่สุดในโลกฮะ
อืม โอ้
ต้นกำเนิดอยู่ทางแถบแม่น้ำอเมซอนฮะ อยู่ทางทางทางป่าอเมซอนครับ
ค่ะ แล้วเอามาเลี้ยงอย่างนี้มันมาเลี้ยงยากไหมพี่
เลี้ยงไม่ยากฮะ คืออากาศบ้านเราก็สามารถเลี้ยงได้ได้ผลดีฮะ เพราะว่า ทั้งอากาศทั้งทุกอย่างก็คล้ายๆอเมซอนนะฮะ
อืม
คือมันก็ปรับตัวอยู่ได้ค่อนข้างดี ลูกสล็อตตัวนี้ชื่อเจ้าฮันนี่ฮะ ตอนนี้อายุเจ็ด เจ็ดเดือนเต็ม ฮันนี่เป็นความภูมิใจของโฮมซูอย่างมากฮะ เพราะว่าเพาะพันธุ์ยากมากฮะ กว่าจะเอารอดได้ ตัว
อันนี้เพาะพันธุ์เองเหรอคะพี่
ครับ นี่เป็นลูกตัวที่สี่แล้วที่เกิดที่นี่ แล้วก็เพิ่งจะรอดเนี่ยฮะ
อื
ชมสัตว์ด้านล่างกันไปแล้วพาไปชมสัตว์มุมสูงกันบ้างค่ะ ด้านล่างมองลงมาก็จะมีทั้งจระเข้เผือกและตะโขงสายพันธุ์อินเดียที่มีปากยาวและเล็กค่ะ
การเลี้ยงสัตว์ Exotic พวกนี้มันมี ความยากมีความท้าทายไหมพี่ หรือมีข้อจำกัดอะไรไหมคะตรงนี้
อืม ถ้า สัตว์ในกลุ่มจระเข้นะฮะสัตว์พวกนี้ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีอันตราย การจะเลี้ยงนี่ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องจากกรมประมง ซึ่ง ซึ่ง บางชนิดก็ในปัจจุบันจะขอไม่ได้แล้ว เพราะว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง แต่ว่าโฮมซูเราเลี้ยงมาเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อน ก่อนที่กฎหมายจะออก ดังนั้นเราจึงได้รับ การยกเว้น
สิ่งที่ได้จากการเลี้ยงสัตว์ Exotic พี่กิตติพงศ์บอกว่าคือความสุข และผู้ที่จะเลี้ยงก็ต้องศึกษาข้อมูลการเลี้ยงให้รอบด้านค่ะ และต้องเลี้ยงอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ
ได้ความสุขฮะแล้วก็ได้ได้ความรู้ได้ได้เรียนรู้จากมันเยอะมากนะฮะเพราะว่าสัตว์หลายอย่างที่เลี้ยงเนี่ยมันไม่เคยมีข้อมูลมาก่อน ดังนั้นการที่เราเลี้ยงแล้วเราเก็บข้อมูลไว้ก็คือการส่งต่อความรู้ให้ให้กับคนอื่น กฎหมายก็กำลังกำลังมีกฎหมายใหม่นะฮะซึ่งทำให้การเลี้ยงสัตว์ Exotic เนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้กฎกฎหมายฉบับใหม่นะซึ่งใครคิดจะเลี้ยงสัตว์พวกนี้ก็ต้องศึกษาข้อมูลของกฎหมายด้วยเพราะมิฉะนั้นหลาย สัตว์หลายอย่างซึ่งคิดจะซึ่งสัตว์หลายอย่างเนี่ยจะถูกถูกคุ้มครองโดยกฎหมาย ซึ่งคนอาจจะทำไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าอยากจะเลี้ยงอะไรก็ได้ก็ควรจะ ต้องมีการศึกษาข้อมูลด้านกฎหมายไว้ด้วย
เรียกว่าที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมสัตว์ Exotic ที่น่าสนใจมากๆค่ะ แถมเปิดให้ประชาชนที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานกันแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ที่นี่เปิดให้คนมาดูงานนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว มีคนเดินทางมาเยี่ยมชมไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนกว่า สี่สิบสอง ประเทศเลยค่ะ
ธุรกิจการเพาะพันธุ์สัตว์ Exotic ขายนะคะกำลังเป็นที่นิยมในบ้านเราเลยล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจทำธุรกิจนี้นะคะก็สามารถไปหาพี่กิติพงศ์ได้ค่ะการันตีประสบการณ์ที่ทำมาอย่างยาวนานนะคะรับรองเลยว่าความรู้แน่นปึกแน่นอนค่ะและสำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกเลี้ยงสัตว์เหล่านี้นะคะแต่ชื่นชอบค่ะก็สามารถไปหาพี่กิติพงศ์ได้เช่นกันนะคะ จากสัตว์ Exotic ค่ะคุณผู้ชมเราไปต่อกันที่สัตว์ป่าที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะที่ผ่านมาค่ะสัตว์ป่าที่นี่นะคะได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไฟป่าหรือพายุฝนต่างๆค่ะทำให้ลูกสัตว์ป่านะคะได้รับบาดเจ็บหรือถูกทิ้งจนทำให้มีหน่วยงานในพื้นที่เข้ามาช่วยเหลือค่ะจะเป็นหน่วยงานอะไรและมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่และสัตวแพทย์ประจำคลินิกสัตว์ป่าส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ ต้องดูแลสัตว์ป่าโดยเฉพาะลูกนกอย่างใกล้ชิด ซึ่งทำหน้าที่แทนพ่อแม่นกในการป้อนอาหารหลังพลัดหลงเนื่องจากปัญหาไฟป่าและพายุที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา สัตวแพทย์ประจำคลินิกสัตว์ป่าระบุว่า สัตว์ที่ถูกส่งมารักษามีหลากหลายชนิดทั้งนกแมวดาว ลิง และเหยี่ยว แต่ส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่มีอายุน้อย เมื่อมีไฟป่าหรือพายุลมแรง ตัวพ่อแม่จะหนี สัตว์เหล่านี้จึงถูกทิ้ง ซึ่งค่อนข้างมีปัญหาในการดูแลให้แข็งแรง
ส่วนใหญ่เคสไฟป่าเนี่ยจะเป็นพวกลูกสัตว์กำพร้า เพราะว่าแม่สัตว์พ่อแม่เขาเนี่ยพาเขาไปไม่ทันหนีไฟไม่ทัน พ่อแม่เขาอาจจะไปไกลละแต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่ไปเห็นลูกเขาอาจจะอยู่ในตอไม้ในอะไรอย่างเงี้ยในพงหญ้า ครับผมส่วนใหญ่จะเป็นนั้น ไอ้ที่ว่าเป็น อ่าเกี่ยวกับไฟจริงๆเนี่ยก็อาจจะ อย่างเช่นว่า อ่าเขาอาจจะหนีไฟออกมาตามท้องถนนแล้วอาจจะถูกสุนัขทำร้ายอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะค่อนข้างตรง ขึ้น แต่ก็ไม่ตรงซะทีเดียว เพราะว่าปีก่อนนู้นอย่างเช่นว่าถ้าผลกระทบไฟป่าจริงเนี่ยมันอาจจะ ต้องตายในนั้นเลยฮะเพราะว่าเขาหนีไม่ทันอย่างเช่นเต่า หรือว่าลูกลิงอะไรประมาณนี้ที่ว่าถูกไฟคลอก ดำไปหมดทั้งตัวประมาณนี้
หัวหน้าฝ่ายสุขภาพและคลินิกสัตว์ป่าส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่เปิดเผยว่า แม้ปีนี้สถานการณ์ไฟป่าในภาคเหนือจะลดลง มีสัตว์ป่าที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าน้อยกว่าปีที่ผ่านๆมา แต่พายุฝนและลมแรงที่เกิดขึ้นหลายครั้งก็ส่งผลกระทบกับสัตว์เหมือนกัน โดยเฉพาะลูกสัตว์ที่ต้องนำมาดูแลก่อนปรับสภาพเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ซึ่งพวกนี้ต้องอาศัยการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้แต่ ลูกนกที่ว่าเนี่ยพลัดตกลงมาเนี่ยค่ะ ธรรมชาติเขาเนี่ยพ่อแม่เขาจะป้อน ตลอดเลยค่ะเพราะฉะนั้นมาเนี่ยลูกนกมันก็จะหิวเราก็จะต้องป้อนอยู่ตลอดเวลาต้องต้องดูแลเหมือนเราเลี้ยงลูกเลยค่ะ
สำหรับสัตว์ป่าที่ผ่านการรักษาและฟื้นฟูจะถูกดำเนินการในสองรูปแบบ คือกลุ่มที่ประเมินแล้วสามารถกลับไปใช้ชีวิตในป่าได้ ก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่หากเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และอาจไม่รอด ก็จะถูกส่งต่อไปที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่านำไปดูแลจนสิ้นอายุขัย ที่ผ่านมาคลินิกสัตว์ป่าสามารถช่วยเหลือสัตว์ชนิดต่างๆ ตั้งแต่ขนาดเล็กประเภทนก รวมไปถึงแมวดาวอีเห็น
เลยในหาดเยอะมาก
และกวางให้รอดชีวิต และสามารถส่งกลับคืนสู่ธรรมชาติ ปีละนับร้อยตัว
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูลูกสัตว์ป่าเหล่านี้ค่ะ ถ้าไม่มีคลินิกสัตว์ป่านะคะ ก็คงไม่มีใครดูแลหรือว่าช่วยเหลือสัตว์เหล่านี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการต่อลมหายใจให้กับสัตว์เหล่านี้นะคะ และอยากจะฝากถึงพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ให้ช่วยกันดูแลป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าค่ะ สัตว์เหล่านี้นะคะจะได้อยู่ในป่าบ้านเราไปได้อีกนานๆค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ติดตามรับชมรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวได้อีกครั้งค่ะ ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก สามารถรับชมรายการของเราผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี หรือว่า เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ALTV สี่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ALTV สี่ สามารถส่งคำแนะนำและความคิดเห็นมาได้ค่ะ ที่อีเมล have a news day at a l t v dot t v แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ ที่ ไลน์ at ALTV สี่ ค่ะ วันนี้เจน่าขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย